สวัสดีครับผมคุณเอกสอนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวรถอะไรเอ่ย BMW จี เอส แปดร้อย นะนี่ครับก็เจ้าของนะก็เล่นโทรศัพท์อยู่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วผม เดี๋ยว เดี๋ยวฝากเฟซนะครับไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับ อันนี้แต่งหมดกี่บาทครับ เก้าพัน ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับที่พูดมาที่
ไฟครับไฟหน้าก็ที่ร้านเอ่อ
ไฟหน้า บิ๊กวิท
อ่าบิ๊กบิ๊กครับ
ครับนี่ฮะอันนี้อันนี้สว่างมากไหมพี่
อ่าใช้ได้ใช้ได้ก็ พอรถยนต์น่ะ
อ๋อครับผม นะครับมีมีอะไรต่ออีกครับพี่
ชิวก็เปลี่ยนใหม่ชิวชิวหลุดอะไรเรื่องนี้
ครับ ครับชิวเปลี่ยนใหม่กี่บาทครับ
เอ่อไม่กี่บาทครับตรงนี้อยู่พันกว่าบาทพันห้าแล้วเราก็เสริมอ่าข้าง
เสริมข้าง
ข้างข้างซ้ายขวา
ครับ
นะครับซึ่งตัวเดิมติดมาจากรถอยู่แล้ว
ครับ
นะครับข้างซ้ายขวาสองหมื่นกว่าบาท
ปีกข้างซ้ายขวา
อ่าอ่าปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บอ๋อ
ปิ๊บใหญ่นะครับปิ๊บซ้ายขวา
อ๋อ ครับ
นะครับประมาณนี้คร่าวๆ
อ๋อ ครับ นี่ฮะ ดูแร็กฮะ สวยดีฮะไม่กล้าเปิดนะเดี๋ยวเจออะไรเยอะแยะนะฮะ นี่ฮะมีมีอะไรต่ออีกพี่
ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้
มีแค่นี้เหรอ
ใช่แล้วก็อกข้างล่างนะครับแล้วก็เสริมอกเข้าไป
โอ้ โอ้ข้างล่างนะฮะ
เอ่อ
อ่า
นะครับตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับตัวนี้
ครับ
พันกว่าบาท
ครับ นี่ฮะสุดจริงฮะ มีอะไรต่ออีกครับพี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะ อ่าครับพี่สาวสาวสัมภาษณ์หน่อยครับพี่พี่พี่อยากซื้อรถนี้เพราะอะไรครับ
ก็ มันเป็น ความชอบเนาะ
ความชอบเนาะความฝันเนาะ
ครับความชอบมันเป็น รถทรง touring นะครับก็จะขับค่อนข้างสบายเป็นกลุ่ม adventure นะครับก็ออกท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มทริปกลุ่มพรรคพวก สามสี่ คนก็ไปด้วยกันไปเที่ยวลาว
ครับ
ครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับน้องครับเรื่องความชอบจริงๆก็คือความชอบ
ครับ
ครับ
ของผม อาร์ วัน เอ็ม <laughs> ต้องแรงๆต้องแบบเทคโนโลยีสนามแข่งเลยครับ
อ๋อเอาโอเคได้ได้ได้แล้วแต่ความชอบครับน้องอันตรงนี้
ครับ ครับ เอ่อ ความพร้อมด้านอะไรนี่พร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่ใช่ก็จะมีร้านบิ๊กวิทนี่แหละครับเป็นเป็นตัว support เรื่องอะไรให้
อ่าผมนี่ฝากร้านด้วยนะร้านบิ๊กวินนะอ่านี่ฮะมีเวอร์ซิสด้วยนะ เนี่ยมัลติสตาด้า <laughs> นี่ฮะ แล้วสูงเท่าไหร่ถึงจะขับได้ครับรุ่นนี้
ยังไง
สูงสูงเท่าไหร่ครับพี่ถึงจะขับได้
อ๋อ ถ้าชาดีต้องสักร้อยเจ็ดสิบนะ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ครับเพราะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวเพราะรถมันสูง
อ๋อผม
ครับร้อยเจ็ดสิบขึ้นครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
อ่ามีอะไรมีอะไรจะส่งท้ายไหมครับ <laughs> ถ้ามี
ก็เรื่องการขับขี่ดีกว่านะครับรถพวกนี้เป็นกลุ่ม ค่อนข้าง ซี ซี ค่อนข้างสูงค่อนข้างอันตรายก็อยากให้ทุกคนขับด้วยความระมัดระวัง
ครับ
นะครับโอเคครับ
มีมีครับจะฟังเสียงเลยไหมครับมีหมวกกันน็อกครับนี่ผมลืมเนี่ยฮะหมวกกันน็อก
อ๋อมีอะไรอันนี้เป็นเป็นหมวกธรรมดาครับตัวนี้
หมดธรรมดา
อ่าใส่ไม่มีอะไร
อ๋อน่าฟังเสียงเลยครับผมนี่ฮะโอ้ นี่คือสูบเรียงนะฮะ เหมือนแบบเอลทวินเลย เนี่ยฮะ โอ้สุดยอดจริงสุดจริงสุดจริง เนี่ยโอ้
รายการรายการ
รายการนะครับ
รายการ
เออเนี่ยมียายแก้วด้วย ดูดิ โอ้ เนี่ยครับ สวยสวยจริงฮะสวยจริงสวยจริง นี่ฮะเดี๋ยวลองเบิร์ดูก่อนนะฮะมันจะไม่ไม่กล้าพี่กลัวล้มอะ
เอาแล้ว
เหรอ เนี่ย เนี่ย โอเคเดี๋ยวดูไฟอะโอ้น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ น้ำมันหมดแล้ว
ใช่ใช่ไม่เป็นปั๊มปุ๊บปุ๊บหมดไม่เป็นไร
โอเค service แล้วต้นนี่ ถึงเวลา service แล้วนะฮะ โอเคครับ เนี่ย เฮ้ยคนดูพึบแน่นอนนะ โอเค นะครับ อันนี้เป็นท่อ อะไรดีใช่ไหมครับ
นะครับ
ดีเรซิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคฮะ เนี่ยถ่ายรถคันเลยนะฮะ นี่ฮะไฟหน้าครับเป็นฮาโลเจนเนาะ โอเคนะฮะนี่ฮะสวย เปิดไฟให้ดูหน่อยพี่ไฟ adventure ไฟไฟ touring นี่ฮะ
ก็จะมีไฟ อ่านี่ไฟปกตินะครับสองทางเราจะเปิดในกรณีที่อ่าไม่มีรถสวนรถทางที่มัน อ่าเขาเรียกอะไรเพราะรถสวนมันจะมันจะสูงมันจะมันจะแสบตาสองตา
อ๋อ
นะครับนี่ก็เป็นกรณีที่ขอทางขออะไรก็จะประมาณนี้
ขอทางอ๋อ
นะครับก็มีหลายลูกเล่นครับอ่าประมาณนี้
ครับ
ครับ โอเคครับผม
ครับผมมาปิดได้ครับผม
ครับ
โอเคครับ สุดจริงฮะ ครับเลยเนี่ยครับถุงมือก็ ถุงมือกี่บาทครับพี่
อ่าอันนี้ธรรมดาครับตัวธรรมดาไม่กี่บาทสี่ห้าร้อย
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
อ่าโอเคพี่ก็
ครับขี่มาร้านซ่อมก็เลยไม่อะไร
ครับครับ โอเคพี่ครับก็จบครับจบขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมที่ จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมกับ จี เอส แปดร้อย นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้
ครับ
สวัสดีครับผมครับเนี่ยสุดจริงสุดจริงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นะฮะ <laughs>